นะถ้าทานกันแซ่บวางเลยหนูวางเลย เออแซ่บมาก เผ็ดด้วย อ่ะวันนี้เรามาในกับข้าว
เอาสัมภาษณ์เลยสัมภาษณ์เลย
อะไรนะ
ต้มปลา
อืม
ปลา อะไร
ปลานิล
ต้มปลานิลนะครับนึกว่าไม่รู้อีกรู้มีหน้าที่เดินมาส่ง อ่ะส่วนประกอบของการต้มปลานิลมีอะไรบ้างครับ เฮ้ย
เอาบอกแล้ว
เอาบอก การที่เราจะเอาปลานิลมาต้มเนี่ยเราต้องใส่อะไรบ้าง เอาตอบคนละหนึ่งอย่างนะเอา
ตะไคร้
อืม
พริก ใบมะกรูด
ไปมึง ทำซ้ำนะ
จำไม่ได้
เดี๋ยวจะไม่ได้ไม่ทำละมั้ง
นี่ หนูมีหน้าที่เดินมาส่ง อะไรอีกนี่เนี่ยดูว่า
น้ำปลา
น้ำปลา
ผงชูรส
เอา
โอ้โห
รสดี
โอ้โหเอาแต่ใส่แบบให้มันอร่อยเลยไหม
อะไรอีก
เอาปลาใส่ยัง
ปลายังไม่ใส่
ปลานิล
ปลานิลเอาอะไรอีก
ใบกะเพรา
เอาไปกับปลา
ใบกะเพรา
เอา มะกรูดใส่แล้วนะคุณจำได้
หมดแล้วนะ
เออ มีมากกว่านี้อีก
หมดยังดูดิ
ใส่น้ำ
เออ ครบแล้ว
อันนี้ใบอะไรนะ
ท่านผู้กำกับคิมไหน
ไม่ใช่ใส่ใบนั้นอยู่ผม
ใบกะเพรา
นะ
ใบมะกรูด
เออ
อันนี้อะไร
ผัดเผ็ด
อ่ะ
ผัดกะเพรา
กะเพราอะไร
กะเพราปลาหมึก
กะเพราปลาหมึก
อ่ะ กะเพราปลาหมึก
เออนู้นกลุ่มนู้นกลุ่มนู้นเออ
ใส่อะไรบ้างครับ อ่ะ ถ้าครูชี้ไปคนไหนตอบได้เลยนะ
ไม่ตอบคนละอย่าง
เออ
หนูมีหน้าที่เดินมาส่ง
ต้มไปแล้วอ่ะ